ค่ะฉันจะบอกชื่อไดโนเสาร์ให้ท่านดูค่ะมาดูกันเลย
ไหนชื่ออะไรมั่ง ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
พารา
พาราอะไร
พาโซโลฟัส
กินพืชหรือกินเนื้อครับ
กินพืช
นั่งดีๆครับ ไหนตัวไหนอีก
พยาเรา
ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
เบคิโอซอรัส
กินพืชหรือกินเนื้อครับ
กินพืช
โอเคครับ ตัวไหนอีกครับ ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
ไตราโคซอรัส
กินพืชหรือกินเนื้อครับ
กินพืช
มีตัวไหนอีกครับ ชื่ออะไรครับ
ทูโคซีฟารัส
กินพืชหรือกินเนื้อครับ
กินพืช
ตัวไหนอีกครับ ไหนดูใกล้ๆชิชื่ออะไรครับตัวนี้
สเตโกซอรัส
กินพืชหรือกินเนื้อครับ
กินพืช
โอ้ยมีแต่กินพืชเหรอครับ ตัวไหนอีก นี่ล่ะ อีก ชื่ออะไรครับ อันนี้ชื่ออะไรครับ
พาราโซโลฟัส
กินพืชหรือกินเนื้อครับ
กินพืช
กินพืช <laughs> หมดยัง ตัวสุดท้ายชื่ออะไรตัวนี้
ไทเซอร์ฮอป
กินพืชหรือกินเนื้อครับ
กินพืช
กินพืช โอ้ อันนี้เป็นไดโนเสาร์อะไรนะ ดูสิ ไดโนเสาร์กินอะไรนะทั้งหมดนี้
ไดโนเสาร์กินพืช
ไดโนเสาร์กินพืช แล้วถ้า
เอา
มีกินเนื้อไหมอะ
มี
ตัวไหนอีก โอ้ย ตัวนั้นตูดหาย
ก่อน
ตัวนี้ชื่ออะไร
ทีเร็ก
ทีเร็กกินพืชหรือกินเนื้อ
กินเนื้อ
กินเนื้อเหรอ โอ้
โหตัวนี้ก็มีนะคอยาวแบบเนี้ย
ตัวนี้ตุ๊กตาเหรอ ชื่ออะไร
เบคิโอซอรัส
กินอะไร
กินพืช
หมดย่างหมดย่าง
ยัง
อยู่ไหนอะมาดู โอ้ยไหนซากฟอสซิลเนี่ย ตายหมดเลย ไหนซากฟอสซิลด้วย
เดี๋ยวเอามาก่อนนะรอแป๊บนึง เก็บไม่ได้เห็นจังมาเอาไดโนเสาร์กินเนื้อกันนะคะเพื่อนๆบ๊ายบายกดลืมกดไลค์กดแชร์กด ให้เทนด้วยครับบ๊ายบาย